สวัสดีค่ะ หมอโอรีวิวนิทานนะคะแพทย์หญิงธารินีตั้งตระกูลวชิระค่ะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง รอนานหน่อยนะ เอ๊ะใครรอกันนะ ใครเคยอ่านเรื่องนี้บ้างเอ่ยเขามารออะไรกันนะ ก็ดูนะ ดูจากหน้าปกนะ ก็จะมีอะไรเนี่ย เอ๊ะดูเหมือนจะเป็นนกเพนกวินนะ อีกตัวหนึ่งก็นก เอ๊ะทำไมขาล้อหายไปอันนึงเนาะ อันนี้หมีเนาะ แขนเจ็บ แขนหักมั้งเนี่ย กบ เป็นอะไรก็ไม่รู้ มีพลาสเตอร์ด้วย อันนี้พินอคคิโอจมูกหัก <laughs> น่ารักดี ถึงจะรอนานหน่อยนะ ฉันก็อดใจรอมารอด้วยกันไหมจ๊ะ จะได้รู้ว่าฉันกำลังรออะไร ของสำนักพิมพ์ Happy Kids นะคะ ราคา 95 บาท อันนี้พิมพ์ครั้งที่ 8 นะ ถ้ามีคนมันเป็นหนังสือแนะนำอะนะหมอโอชอบอ่านหนังสือแบบเนี้ย ก็เลยซื้อมาให้ลูกอ่านด้วย แต่ลูกก็ชอบนะ ค่ะ โตแล้วก็ยังเอามาอ่าน เมื่อวานนี้เอามาอ่านเอง อ่านได้นะ เรื่องโดยแอนยัน ไม่รู้ เขาเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ ภาพโดยนอร์มันยุงเงอร์ แปลโดยน้านกฮูกค่ะ ค่ะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่านะ เปิดเรื่องมาเขาก็รอนานหน่อยนะเนี่ยก็เป็นห้องประตูห้องเนาะ แล้วก็เนี่ยเด็กๆพวกนี้ก็มานั่งรอกัน เอ๊ะเขารออะไรนะ ก็อ้าวเข้าไปทีละตัวออกมาตัวนึงก็เข้าไปตัวนึง เข้าไปอีกนึง แล้วก็ฝึกเรื่องการนับเลขด้วยนะ ค่ะ เหลืออีก4อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ประตูเปิดออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่งนะ จนกระทั่งไปทีละตัวจนทีละตัวนะ จนกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายนี่นะคะ ก็สรุปก็เข้าไป ไม่เฉลยนะ ค่ะ ก็ ทายซิไม่บอกว่ามาเจออะไร แต่ว่า เอ๊ะ ก็ดูทุกคนไม่ค่อยจะสมประกอบนะ ค่ะ เดี๋ยว อันนี้หมอจะอ่านประวัตินิดนึงนะ หมอชอบ อ๋อ มีคนเขียนไว้ด้วยนะคะ เขาเขียนอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่า อย่างนี้ เอางี้ รอนานหน่อยนะ ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกเป็นภาษาเยอรมันเมื่อพ.ศ. 2513 โอ้ 50 กว่าปีแล้วนะ ในรูปของบทกวีที่ชื่อว่า ฟันเตอร์ไซไม่รู้อ่านถูกไหม ซึ่งเป็นหนึ่งในบทกวีที่อยู่ในหนังสือรวมบทกวีอันทรงคุณค่าของกวีเอกชาวออสเตรียชื่อแอนยัน พ.ศ. 2538 นอร์มันยูเงอร์ได้วาดภาพประกอบกับบทกวีนี้เพื่อทำเป็นภาพยนตร์การ์ตูนทางโทรทัศน์ ต่อมาภาพเหล่านี้ก็ได้ถูกนำมาเป็น ทำเป็นหนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กในปีพ.ศ. 2540 นิทาน เรื่องรอนานหน่อยนะฉบับภาษาเยอรมันได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดจากงานเทศกาลหนังสือเด็กนานาชาติที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีและได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลวรรณกรรมเด็กยอดเยี่ยมแห่งประเทศเยอรมนี ค่ะผู้เขียนเรื่องแอนยานเนี่ยเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2468 ที่เมืองเวียนนาประเทศออสเตรียถึงแก่กรรมในปีพ.ศ. 2543 นับเป็นกวีคนสำคัญในสมัยนั้นเนื่องจากเป็นที่รักและยกย่องอย่างมากเขาได้รับรางวัลสำคัญด้านวรรณกรรมมากมายรวมถึง รางวัลด้านวรรณกรรมเด็กยอดเยี่ยมแห่งเยอรมนีในปี 2527 ผู้เขียนภาพนอร์มันยุงเงอร์เกิดเมื่อปี 2481 ที่เมืองคีลประเทศเยอรมนีใช้ชีวิตเป็นศิลปินอิสระอยู่ที่เมืองโคโลนเขาสร้างสรรค์ภาพผลงานภาพประกอบหนังสือไว้มากมายและได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้านหนังสือภาพสำหรับเด็กแห่งประเทศเยอรมนี มันก็สวยอ่ะหมอว่าภาพมันน่ารักดีแล้วก็มันก็สื่อความหมายนะเด็กๆก็ได้ดูภาพ ค่ะ คำนิยมของคณะกรรมการคัดสรรหนังสือเด็กที่มีเนื้อหาส่งเสริมทักษะสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จ EF Executive Functions ภาพและเหตุการณ์ในเรื่องที่ดูเหมือนซ้ำๆชื่อเรื่องที่เหมือนสะท้อนแค่การรอคอยแต่หากเราลองเข้าไปนั่งอยู่ในใจเด็กในฐานะผู้ฟังจะพบทั้งความตื่นเต้นในการรอคอยการจดจ่อเฝ้าติดตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหน้าต่อไปแม้เดาได้ไม่ยากแต่การรอคอยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็มีความหมายต่อความมั่นคงภายในของเด็กมากๆขณะเดียวกันภาพสีหน้าแววตาท่าทางของเล่นระหว่างที่รอคอยอยู่หน้าห้องคุณหมอเมื่อออกมาจากห้องจนถึงตอนจบของเรื่องยังสื่อและสร้างทัศนคติที่ดีต่อการไปพบคุณหมอให้กับเด็กๆนอกจากนั้นเด็กๆยังได้เรียนรู้เรื่องจำนวนและการเรียงลำดับผ่านเนื้อเรื่องอีกด้วย เขาเฉลยมาละอยู่เพื่อเจอคุณหมอ อ่ะใครจะซื้อมาอ่านตอนที่รอพบหมอโอก็ได้นะคะ หมอโอก็อยู่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นมาเจอกันได้นะแล้วก็ถ้า ไม่อย่างนั้นก็ชอบฟังเรื่องนิทานแบบนี้ก็ฟังได้ทางช่องนี้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ